หยุดแนะนำให้คนฝืนให้อภัยถ้าเขายังไม่พร้อมอ่ะการให้อภัยอะมันเป็นปลายทาง วันนี้เจ็บก็ยอมรับว่าเจ็บก็ดื่มด่ำความเป็นมนุษย์ไปดิจะไปกดมันอะไรนักหนา แล้วคนที่ชอบบอกให้คนอื่นให้อภัยอ่ะคุณจำคำที่คุณพูดกับคนอื่นไว้นะเวลาเราไปเจอใครสักคนที่เขาเจอกับเรื่องที่เสียใจทำให้โกรธทำให้เจ็บปวดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ้ยให้อภัยเขาเถอะเออเดี๋ยวใจจะได้สบายใจจะได้เบาอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรู้ไหมคะว่าความเป็นจริงแล้วอะคำพวกนี้กำลังทำร้ายคนเจ็บมากกว่าที่จะช่วยการให้อภัยแบบถูกกดดันนะคะมันทำให้เกิดความเครียดความสับสนและความรู้สึกผิดต่อตัวเอง เพราะมันคือการบังคับให้คนนั้นน่ะข้ามขั้นตอนของการเยียวยาตัวเองอะเหมือนเรื่องมันเพิ่งเกิดอะคุณก็ไปบังคับให้ให้อภัยเขาไปเถอะมันจะได้นู่นนี่นั่นใจจะได้เบาใจจะได้สบายเอาอะไรมาสบายก่อนดูลองมองตามความเป็นจริงอะ การเยียวยาบาดแผลในหัวใจเนี่ยค่ะมันไม่ได้เริ่มจากการให้อภัยแต่มันเริ่มจากการยอมรับความจริงว่ามันเจ็บไอ้ที่เจ็บเนี่ยของจริงไม่ต้องไปกดทับมันแล้วการบอกให้คนที่เขาเจอเรื่องราวร้ายๆที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเขาอะให้อภัยเร็วๆอะมันเป็นการลดทอนประสบการณ์ของเขานะ มันอาจจะไม่ใช่ความหวังดีอย่างที่ทุกคนเข้าใจก็ได้ มันคือการส่งสัญญาณว่าความรู้สึกของเธอไม่สำคัญเท่าความสบายใจของฉัน หลายครั้งนะคะคนที่บอกคุณอะว่าให้อภัยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดเพราะเขาเข้าใจอะไรคุณเลยนะแต่เขาพูดเพราะเขาไม่อยากรู้สึกอึดอัดกับเรื่องนี้ แต่ความอึดอัดของเขาอะไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คุณจะต้องรีบให้อภัย บางทีนะคุณยอมรับว่าคุณเจ็บปวดแล้วยังไม่พร้อมที่จะให้อภัยเนี่ยมันคือการเคารพหัวใจตัวเองนะ มีคนจะมีคนไม่น้อยเลยค่ะที่คิดว่าการไม่ให้อภัยคือความอาฆาต แต่ในความจริงคือมันคือการตั้งขอบเขตทางจิตใจเพราะอารมณ์โกรธของคนที่รู้สึกว่าเขาถูกทำร้ายอะค่ะมันเป็นมันเป็นกระบวนการของร่างกายที่มันกำลังปกป้องตัวเองคุณไม่ต้องรีบบอกว่าให้อภัยเพื่อให้ใครมองว่าคุณเป็นคนดีอะ เพราะบางครั้งอะค่ะการที่คุณยอมรับว่าคุณยังเจ็บคุณยังโกรธอะมันมันเท่ากับการยอมรับว่าคุณยังเป็นมนุษย์ ดังนั้นนะคะการแนะนำหรือให้ใครเขาฝืนให้อภัยเนี่ยนะ มันเหมือนพิธีการที่ให้เรื่องมันจบจบผ่านๆไปอะค่ะ คุณต้องเข้าใจนะว่าบางเหตุการณ์บางบาดแผลเนี่ยมันต้องใช้เวลา ดังนั้นนะคะก่อนจะบอกใครว่าให้อภัยเถอะอะลองเปลี่ยนเป็นว่าเธอเจ็บแค่ไหน คนเจ็บเนี่ยนะเขาไม่ได้ต้องการคำสอนค่ะ ไม่ได้ต้องการธรรมะไม่ได้ต้องการศีลธงศีลธรรมอะไรคนดีอะไรนักหนาเขาแค่ต้องการใครสักคนที่จะนั่งอยู่ข้างๆแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะถ้าตอนนี้เธอยังให้อภัยไม่ได้คุณจะอยู่ตรงนั้นจะอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอันเนี้ยการเยียวยาที่แท้จริง แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวกตำรวจศีลธรรมนะบอกว่าแหมจะให้อาฆาตแค้นไปทุกชาติทุกภพเลยเหรอการให้อภัยจริงๆเนี่ยนะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามมันจะมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเองเมื่อแผลนั้นมันหายจริงๆและอีพวกตำรวจศีลธรรมนะที่บอกว่าให้อภัยอ่ะคุณก็แอบด่าคู่กรณีคุณในใจค่ะ เนี่ยมันเลยเป็นสุภาษิตมือถือสากปากถือศีลน่ะ การให้อภัยมันเป็นปลายทางมันเป็นอาการแสดงที่มันจะเกิดขึ้นเองค่ะวันนี้เจ็บก็ยอมรับว่าเจ็บก็ดื่มด่ำความเป็นมนุษย์ไปดิจะไปกดมันอะไรนักหนาแล้วคนรอบตัวจะไปบังคับทำไมแล้วคนที่ชอบบอกให้คนอื่นให้อภัยอ่ะคุณจำคำที่คุณพูดกับคนอื่นไว้นะจนกว่าจะถึงวันที่คุณจะต้องเจอเรื่องที่จะต้องให้อภัยใครสักคน